ครับก็มาพบกันอีกครั้งนะครับ มาต่อที่เนื้อหานี้เลยนะครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เบื้องต้น เกี่ยวกับอ่านแบบ single line แล้วนะครับ และข้อกำหนด TOR ต่างๆนะครับ คลิปนี้ก็จะพามาออกแบบอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ ทีนี้จาก single line นี้มีอะไรบ้างนะครับ คลิปนี้ก็จะสอนการออกแบบตู้ไฟฟ้า อันดับแรกอ่าน single line ก่อนนะครับ มีอะไรบ้าง 1 22 kV ก็คือระบบจาก PEA นะครับ จ่ายมาเจออะไรครับ เจอหม้อแปลง 500 kVA นะครับ 22 kV 400/230 อันนี้ก็จะเป็นสายที่ป้อนเข้าตู้นะครับ ทิศทางกำลังไฟฟ้าก็ไหลไปตามนี้ ใช้สาย 240 square นะครับ NYY วิ่งผ่านท่อ 3 เซตหมายความว่าเฟสละ 3 เส้นนะครับ เลข 4 ตรงนี้คือเอาที่เราคุ้นชินแล้วกันนะครับ A B C N 3 เส้น 3 เส้น 3 เส้น แล้วก็ลากเข้าตู้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ตู้นี้มีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับ มาดูนะครับ MDB นะครับ เป็นตู้ตั้งพื้น form 2A นะ All feeder CB IC มากกว่า 25 KA นะครับ ที่ 415 โวลต์ AC นะครับ ก็ไปเลือกอุปกรณ์ให้มันได้ตรงตามสเปคนี้ แล้วก็ all CB ในตู้นี้นะครับ IC เท่ากับ 100% ของ ICU นะครับ ก็คือ 100% ของตัวนี้ก็คือ 25 KA นะครับ ทีนี้ฝั่ง ground นะครับ ตู้ main จะต้องมี ground neutral กับ ground ต้องลิงก์ถึงกันที่ตู้ main นะครับ ตามข้อกำหนดวสทนะครับ มาเริ่มจากตรงนี้นะครับ เมื่อเข้าตู้มาเจออะไรบ้างนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฟิวส์ห้อง Surge นะครับ Surge Protection Device SPD Maximum Surge Current มากกว่า 50 kA ต่อเฟสนะครับ ต่อ Let Touch Voltage Rating ก็คือ ให้ Trust Voltage เนี่ย น้อยกว่า 690 โวลต์ ถ้ามากกว่าจะเกิดอะไรขึ้น มันก็ จะบายพาส ลูกคลื่น ตัวนี้ ลงกาวนะครับ แต่ระบบเราอยู่ที่ 400 โวลต์ AC นะครับ ก็ ควรจะให้แรงดัน ที่สามารถ วิ่งผ่านแล้วก็ทำงานได้ก็ จะอยู่ที่ประมาณ เท่าไหร่ดี ต้องไปดู Data Sheet ของผู้ผลิตแต่ละรายนะครับ 460 ไหมครับ ถ้าจำไม่ผิด ก็คือ แรงดัน sine wave นะครับ ประมาณนี้ แต่ surge ดักไว้อยู่ที่ประมาณนี้ ถ้าแรงดันต่ำกว่า ค่านี้ของ surge มันก็ ไหลไปจ่าย ให้กับระบบไฟฟ้าได้ แต่ถ้าเจอ แรงดัน surge ที่มัน พุ่งสูงเกินเส้นนี้ นะครับ มันก็จะตัดตรงนี้ทิ้งไป นะครับ บายพาสลงกาว surge ก็จะทำหน้าที่นี้ ฝั่งขวาถัดมาเจออะไรบ้าง เจอ fuse control นะครับ แล้วก็ไปเจอหลอด 3 หลอด status ตัวนี้ก็จะเป็น volt selector ผ่านมาเจอโวลต์มิเตอร์นะครับ สเกล 0ถึง500 โวลต์นะครับ แต่ใครจะใช้มากกว่านี้ก็ได้ แต่มันจะเป็นสเกลหยาบ ก็เลือกใช้ให้เหมาะสมนะครับ ลงมาเจออะไร เจอ digital meter เป็นแบบ multifunction วัดโวลต์แอมป์กำลังไฟฟ้า harmonic power factor แล้วก็ค่าอื่นตามนี้นะครับ แล้วก็สมัยนี้จะต้อง built in RS485 Modbus Protocol ด้วยนะครับ เพื่อเอาไว้ลิงก์ไป หาคอมพิวเตอร์ได้นะครับ เอาไว้มอนิเตอร์ที่ห้อง control ได้นะครับตรงนี้ถัดมามาเจออะไรนะ มาเจอเบรกเกอร์ 800 แอมป์ทิปทับ800 แอมป์เฟรมนะครับ ตัวนี้เขาให้ใช้เป็น ACB 3 pole แบบ Fix Type นะครับ IC มากกว่า 65 kA ก็ไปเลือกอุปกรณ์มาใช้นะครับ CT 800 ทับ5แอมป์ ทับ5แอมป์ ก็ส่งมายัง ตัว digital power meter ด้วยอันหนึ่ง แล้วก็วิ่งมายัง แอม มิเตอร์ที่เป็นแบบเข็มนะครับ สเกล 0 ถึง 800 แอมป์ด้วยนะครับ อันหนึ่ง ถามว่าจำเป็นไหม ก็ แล้วแต่การดีไซน์นะครับ ว่าจะเลือกใช้ทั้ง โวลต์แอมป์ selector กับดิจิตอลร่วมกันเลยไหม หรือว่า จะเลือกใช้ digital meter อย่างเดียว หรือใช้คู่กันกับ โวลต์มิเตอร์ แบบเข็ม แล้วก็เป็น digital meter แบบ ดิจิตอลตัวหนึ่งนะครับ ก็แล้วแต่การออกแบบ ถัดมานะครับ ตรงนี้ ก็จะเป็น busbar นะครับ เขากำหนดให้เป็น 100 แอมป์ copper ครับ CU copper busbar นะครับ 100% 100% neutral นะครับ ก็คือ line กับ neutral ต้องมีไซส์เท่ากัน ต้องมีขนาดรับกระแสเพียงพอได้ 100% นะครับ นี่เขาดีไซน์ไว้ที่ 1,000 แอมป์เผื่อ แล้วนะครับ จาก circuit breaker มัน 800 แอมป์แล้วก็ถัดมาเป็น 25% ground นะครับ ก็คือ busbar ground ก็จะ คิดที่ 25% ของตัว line นะครับ ตัว main ถัดมาลูกย่อยมีกี่ ตัวนะครับ ก็นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13 นะครับ ตัวนี้มี 13 ตัว 13 feeder นะครับ ก็มีพิกัดต่างๆตามภาพนี้นะครับ ก็ไปเลือกใช้อุปกรณ์เพื่อมาผลิต ตู้นะครับ ถัดมาฝั่งนี้เป็นสายที่จะต่อไปยังโหลด ชื่อตู้ต่างๆตามนี้ ครับขนาดสายก็ 4 เส้นขนาด 50 square นะครับ ground 16 square 16 square นะครับ IEC 01 ผ่านท่อ EMT ทีนี้ส่วนใหญ่จะ ผลิตตู้ไฟฟ้ากันใช่ไหมครับ บริษัทที่ผลิตตู้ไฟฟ้าก็จะมีเยอะมากนะครับ บริษัทที่ผลิตหม้อแปลงก็จะมีอยู่ประมาณ นิดหนึ่งนะไม่เยอะมากเท่าไหร่ โอเค ถัดมานะครับ ตู้นี้จะผลิตยังไงนะครับ จะดีไซน์ยังไง แน่นอนว่าเป็นตู้ตั้งพื้นฟอร์ม 2A ฟอร์ม 2A มีอะไรบ้างเดี๋ยว ไป ต่อกันในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็จะสอน ร่างคร่าวๆนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ก็เป็นตู้ตั้งพื้นสี่เหลี่ยมหนึ่งอัน อันนี้คือตู้ main ก็มี partition ข้างบนมีอะไรนะครับ อันนี้เป็น single line ครับเขาจะระบุคร่าวๆว่า control ควรมี ประมาณนี้เป็นอย่างต่ำนะครับ จากที่ทำงานมาหลายคน ก็อาจจะยังไม่รู้ ว่านี่คือขั้นต่ำจะเพิ่มจะลดอะไรใน control ก็สามารถเพิ่มได้ แต่ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับ การเสนอราคาแต่ละครั้งว่า ต้องการเพิ่มลด โอเค ถัดมา เริ่มตรงนี้เลย มีหลอดไฟ 3 หลอด โวลต์มิเตอร์ นะครับ มี แอมมิเตอร์ มี selector นะครับตรงนี้ แล้วก็ digital meter ตัวหนึ่ง จะจัดเรียง ไว้ ให้ digital meter อยู่ตรงกลางก็ได้นะครับ ถัดมามีอะไรบ้าง มี ACB 800 แอมป์ก็อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มี SPD นะมี surge ก็อยู่แถวๆตรงนี้ ก็เขียนไว้คร่าวๆนะครับ ก็จะจัดวางไว้ตรงนี้ นี่ฟอร์ม 2A นะครับ ฟอร์ม 2A ก็ สามารถ เอาลูกย่อยมาวางตรงนี้ได้เลยนะครับ 1 2 3 4อ่ะสมมติว่าบล็อกนี้มันได้แค่ 4 ตัว 4 4 3 12 โอเคเหลือ 1 ทีนี้คอลัมน์แรกมันไม่พอแล้ว ก็ต้องมาต่อคอลัมน์2นะครับ ก็เห็นหลายที่นะครับ เราจะดีไซน์แบบ นี้นะครับ ก็เอามาไว้ตรงนี้ ไว้ตรงนี้ให้มันเต็ม 4 3 12 โอเค มีอีก 1 เป็น 13 ตามนี้นะครับ จากนั้นก็วาดไม่มี ก็คือเส้นทางเดิน ของวงจรคร่าวๆที่ตู้นะครับ ก็วาดมาใส่เบเกอร์แต่ละอัน แล้วก็ใส่ nameplate เข้าไปด้วยนะครับ เสร็จแล้ว นะครับ ก็ได้ตู้ MDB form 2A ตั้งพื้นนะครับ เป็น indoor เป็น indoor IP เท่าไหร่ ก็ต้องไปเปิดดูว่าเราจะดีไซน์ IP เท่าไหร่ form 2A นะครับ 2A จริงๆ ตอนนี้มันจะมีถึง form 4B เดี๋ยวมาต่อในคลิปหน้านะครับ ส่วน IP ตัวนี้ก็ มีหลายแบบนะครับ ที่นิยมก็จะเป็นเท่าไหร่ 3 1 4 1 5 4 5 5 6 5 ทำนองนี้ แต่ 6 5 ไม่ค่อยได้เจอนะครับ แล้วเหล็กตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กแบบไหนนะครับ เหล็กธรรมดานะครับ เป็นเหล็ก steel sheet หรือใช้เหล็กอื่นๆก็ได้ ขึ้นอยู่กับการใช้งานณจุดนั้นว่าต้องการแบบไหนนะครับ ถ้าสภาพแวดล้อมกรดเกลือหรือว่ามีความเป็นด่างสูงก็จะ ใช้สแตนเลสนะครับ หรือจะทนทานกว่า steel sheet ขึ้นมาอีกนิดนึงก็เป็นเหล็ก ผสมเหล็กชุบแบบ พิเศษต่างๆนะครับ ก็ ศึกษาเพิ่มได้นะครับ ค้น Google เยอะๆ บ่อยๆ ถามผู้รู้ ให้มาก โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ ขอ guideline เพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาต่อกันในคลิปหน้านะครับ ก็ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ถ้ามีค่ากาแฟสักป๋องนะครับ หรือว่า ค่า M100 ค่าคาราบาวสัก วันละขวดก็ยินดีรับนะครับ เพราะว่าความรู้ที่นำมาสอนนี้ก็ ต้องสะสมมาค่อนข้างหลายปีนะครับ เรียนจบมาใช่ว่าจะ สามารถทำได้เลยนะครับ ก็ต้องมา ค้นคว้าหาประสบการณ์เพิ่มอีกประมาณหนึ่งนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ